บทบาทของกระทรวงนะคะ ที่จะตอบโจทย์ Soft Power ห้า เอส ได้อย่างไรบ้าง
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางห้องสมุดเนลสันเฮนะครับที่ได้โอกาสให้กระทรวงมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดเทศกาลวรรณกรรมกรุงเทพในครั้งนี้นะครับ ขอนำเรียนว่ากระทรวงวัฒนธรรมปัจจุบันเราไม่ได้ทำแค่เรื่องของงานด้านสังคมอย่างเดียวแต่ว่าเราทำงานในสามมิติคือใช้วัฒนธรรมและศิลปะนะครับเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนสังคมนะครับนี่คือมิติที่หนึ่งมิติที่สองคือใช้วัฒนธรรมและก็ศิลปะนะครับในการส่งเสริมเศรษฐกิจเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่คนในประเทศนะครับในส่วนที่สามคือวัฒนธรรมหรือศิลปะสามารถที่จะเสริมสร้างภาพลักษณ์เกียรติภูมิและความสัมพันธ์ของไทยในต่างมิติต่างประเทศได้นะครับในสามมิตินี้จะเห็นว่างานวรรณกรรมหรืองานเขียนหรือว่าการส่งเสริมเรื่องของการเรียนรู้ผ่านหนังสือนั้นเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคนในส่วนแรกก็คือว่าถ้าเราสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของงานวรรณกรรมต่างๆผ่านงานเขียนผ่านเรื่องของเครือข่ายศิลปะศิลปินนักเขียนต่างๆได้ก็แสดงว่าส่วนที่หนึ่งก็คือผ่านแล้วเราสามารถใช้ งานเขียนหรือวรรณกรรมนะครับเป็นเครื่องมือในการพัฒนาและสร้างคนได้นะครับในส่วนที่สองคือว่า วรรณกรรมเป็นต้นทุนของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับคือในส่วนของ ห้า เอฟ นั่นเองนะครับจะทำให้วรรณกรรมที่ดีนะครับนอกจากเรื่องของเป็นการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวัฒนธรรมแล้วสามารถที่จะส่งเสริมให้เกิดอาชีพเกิดรายได้ได้สมมุติว่านักเขียนมาอยู่ด้วยกันอันแรกเลยนะครับเขาเรียนรู้เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยเหมือนตะกี้ครับเห็นไหมครับว่าทางนักเขียนจากเวียดนามก็ได้พูดถึงความประทับใจและความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการมาทำกิจกรรมร่วมกันก็คือส่วนแรกนะครับส่วนที่สองก็คือว่าการที่เราใช้ต้นทุนของงานเขียนนะครับไปสู่การ สร้างศิลปะด้านอื่นเช่นเอาไปเขียนในภาพยนตร์เป็นละครหรือเป็นหนังสือมันก็ส่งเสริมให้เกิดอาชีพเกิดรายได้แล้วเกิดการสร้างความสัมพันธ์ต่างๆนะครับยกตัวอย่างหลายประเทศนะครับใช้งานเขียนไปทำเป็นบทภาพยนตร์บทซีรีส์บทละครคนก็จะตามไปดูตามไปเที่ยวฉะนั้นมันคือการทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ได้นั่นเองในส่วนที่สามนะครับอย่างที่บอกนะครับการเอาคนมาเจอกันแปลว่าเกิดความสัมพันธ์ที่ดีกันเกิดเครือข่ายเกิด connection ในการทำงานก็แปลว่าภาพลักษณ์เกียรติภูมิต่างๆของระหว่างผู้คนความสัมพันธ์นำไปสู่เรื่องของความสัมพันธ์เกียรติภูมิที่ดีของต่างประเทศด้วยฉะนั้นบทบาทของกระทรวงวัฒนธรรมในการส่งเสริมเรื่องนี้ก็คือว่าทำให้นักเขียนนะครับท่านเป็นผู้แทนเป็นเครื่องมือและเป็นช่องทางเป็นตัวกลางในการที่สื่อสารความสัมพันธ์ของงานเขียนและก็งานนวัตกรรมต่างๆถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมความดีงามของแต่ละประเทศร่วมกันได้สุดยอดก็คือว่าเราทำให้คนสามารถที่ใช้ศิลปะผ่านงานเขียนเนี่ยเป็นเครื่องมือเชื่อมร้อยจิตใจผู้คนแล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์สุดท้ายเศรษฐกิจก็เกิดขึ้นเองครับคือบทบาทของกระทรวงรัฐบาลนะครับตอบซอฟต์พาวเวอร์ได้แน่นอนครับ
ผอครับในในในเรื่องของธุรกิจหนังสือครับเราสนับสนุนภาครัฐเนี่ยสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรมอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจหนังสือก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะกระดาษก็แพงภาษีกระดาษอะไรพวกนี้ครับเรามีนโยบายในการสนับสนุน ฝ่ายที่เป็นสำนักพิมพ์แล้วก็ทำธุรกิจหนังสือนะครับ
ครับ ส่วนแรกเลยนะครับคือเรื่องของการส่งเสริมผ่านอีเวนต์ก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วคือจะมีการจัดงานสัปดาห์หนังสืออย่างน้อยปีละสองครั้งอันนี้กระทรวงกับหน่วยงานต่างก็ส่งเสริมเรื่องของอีเวนต์การขายส่วนที่สองเราเข้าใจว่าปัญหาส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมหนังสือนะครับตอนนี้ทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มอบหมายว่า อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยครับทำอย่างไรที่ภาครัฐเป็นตัวกลางในการปลดล็อก ตอนนี้เรากำลังดูว่า pain point สำคัญคือเรื่องอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นไม่ไม่ใช่เฉพาะอุตสาหกรรมหนังสือนะครับอุตสาหกรรมอื่นๆเหมือนกันการนำเข้าส่งออกวัตถุดิบที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเนี่ยจำเป็นจะต้องมาศึกษาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โอ เค เอ็ม ดี หรือแม้แต่เรื่องของกระทรวงการคลังจะมีการจัดเวทีพูดคุยว่า pain point สำคัญของอุตสาหกรรมคืออะไรแล้วถ้าเกิดจากภาครัฐภาครัฐมีหน้าที่ต้องปลดปล่อยแล้วก็ปลดล็อกให้เกิดการส่งเสริมอย่างเต็มที่อยู่ระหว่างการดำเนินงานนะครับคิดว่าประมาณหกเดือนหนึ่งปีนี้จะเห็นผลชัดเจนขึ้นครับ
ขออีกหนึ่งคำถามค่ะ ทางภาครัฐเนี่ยมีนโยบายยังไงที่จะเชิญชวนให้แบบว่า เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยมารักในรักการอ่านหนังสือนะคะ
ครับไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบันเนี่ยอยู่ในออนไลน์เป็นหลัก ฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะทำก็คือทำอย่างไรให้เกิดไอดอลในสื่อโซเชียล เพื่อให้เขารู้สึกว่างานเขียนหรือวรรณกรรมนั้นเป็นเรื่องปกติที่เขาสนใจ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าภาครัฐสามารถอันแรกคือเลือกคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนที่อยู่ในในออนไลน์นะครับสนใจเรื่องการเขียนแต่อาจจะเป็นเรื่องการเล่าเรื่องก่อน แล้วสุดท้ายก็แนะนำว่าเรื่องนี้ครับเขาได้มาจากหนังสืออะไรมาจากวรรณกรรมอะไร ก็จะทำให้เขารู้สึกชื่นชอบและติดตามได้ ส่วนแรกคือเน้นผ่านออนไลน์ ส่วนที่สองคือผ่านอีเวนต์ต่างๆ เหมือนที่ทำอยู่ในวันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วปีหน้าคิดว่าจะทำร่วมกับทางหอสมุดต่อ เช่นเราเชิญนักเขียนเหล่านี้นอกจากมาเวิร์กมาทำเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปหรือว่าสัมมนาด้วยกันแล้วอาจจะมีการเชิญให้เขาไปพำนักในพื้นที่ต่างๆ แล้วก็เล่าเรื่องของพื้นที่เหล่านั้นนะครับ ทั้งมุมมองของเขาเองในประเทศไทยและมุมมองของประเทศเขา แล้วก็ให้เยาวชนต่างๆ ได้ซึมซับกิจกรรมเหล่านี้นำไปสู่เรื่องความชื่นชอบในการอ่านการร่วมกิจกรรม แล้วท้ายที่สุดแล้วนะครับนำไปสู่เรื่องการเขียนนำไปสู่เรื่องการเล่าเรื่อง หรือว่าช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ ก็เป็นแนวทางที่รัฐบาลส่งเสริมผ่านกระทรวงวัฒนธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะขอ
เชิญครับ
พี่ผู้หญิงนิดนึงนะคะ เชิญชวนให้
มางาน
ค่ะ
คนมาร่วมงาน
ก็งานเทศกาลวรรณกรรมกรุงเทพครั้งนี้นะคะ จัดที่หอสมุดเนลสันเฮสนะคะ อยู่บนถนนสุรวงศ์กรุงเทพนะคะ วันที่ สี่ และ ห้า เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะคะผู้ที่รักการอ่านการเขียน แล้วก็คนที่สนใจประเด็นทางสังคมต่างๆนะคะ มาเข้าร่วมงานร่วมฟังนักเขียนว่าเขามีมุมมองแล้วก็แนวคิดยังไงกันบ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีไฮไลท์ในงานที่ห้ามพลาดไหมครับไฮไลท์ในงานหนึ่งที่ห้ามพลาด
อ๋อ ไฮไลท์ในงานนะคะก็จะเป็นนักเขียน ทั้งไทยและเทศนะคะที่ที่มาเสวนากันนะคะในเรื่องของวรรณกรรมว่าวิธีการเขียนวรรณกรรม ให้มันดึงดูดแล้วก็น่าอ่านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะหรือว่าจะมี session ที่เกี่ยวกับสิทธิสุภาพสตรีนะคะแล้วก็ความเท่าเทียมทางเพศนี่เป็นหัวข้อประเด็นที่คิดว่าท่านผู้ฟังเนี่ยน่าจะให้ความสนใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณนรินทร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับยินดีนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ท่านผอ. ค่ะ
เกือบ